สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ค่ะพบกับ nicha games สวัสดีกันนะคะ เย้ วันนี้นะคะนิชาก็จะมาจัดบ้านนิดนึงค่ะ แล้วก็มารีวิวซึ่ง มันมีเฟอร์นิเจอร์บ้านไม่มีนะ มีแต่เฟอร์นิเจอร์นะคะทุกคน ก็คือตอนแรกเปิดไปดู เอ้า บ้านไม่มีเศร้ามากเลยค่ะทุกคน แต่ว่าพอเข้ามาดูในบ้านนี้เนี่ย ก็เห็นแล้วก็รู้ทันทีเลยว่า มันไม่มีบ้าน แต่มันมีเฟอร์นิเจอร์ค่ะทุกคน ซึ่งเซตเนี่ยมันเป็นเหมือนการเสริมสวยอะไรพวกนี้นะ มีพวก เครื่องสำอาง เครื่องแต่งหน้าอะไรแบบนี้เต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน ซึ่งดิฉันเนี่ยก็อยากได้มันเอามาทำเป็นร้านอะไรต่างๆนานาได้ก็สวยดีอยากได้เหมือนกันนะคะ อยากได้ทุกอย่าง นั่นแหละ ก็อยากได้ไปหมดนะ เห็นว่ามันก็ดู ก็อยากเอามาจัดแต่งเป็นแบบต่างๆนานาอะไรแบบนี้ แล้วก็เลยจะเคลียร์บ้านให้ก่อนนะ เพราะว่าบ้านเนี่ยมันรกมากทุกคน บ้านอันเก่าก็คืออุตส่าห์จัดก็คือต้องลบ โอ้โห โอเคห้องแรก สีผนังเปิดมาก็ มันสวยมากค่ะทุกคน คือเปิดมากันนี้ก็คือแบบ อุ๊ยทำไมสีมันสดใสจัง สีมันสดใสมากเลยค่ะทุกคน ส่วนพื้นเนี่ยก็จะเป็นสีประมาณนี้ อุ๊ย อยากดูเครื่องสำอางสุดแล้ว หลับตากันนะ <laughs> โอ้โหทุกคน มหาศาล ดูสิทุกคน โอ้โห ปกติ Toca ไม่เคยมีแบบนี้นะทุกคน นี่เป็นครั้งแรก นี่ก็คือตัวพี่นิชาแต่งชุดนะแบบ จะไปไหนคะคุณหนู ทำไมใส่เสื้อเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือเสื้อมันน่ารักมากค่ะทุกคน ช็อกก็คือไอ้พวกเนี้ย เอ้ยปกติ Toca มันไม่มี แล้วคราวนี้มันมีทุกคน อยากจะร้องไห้ ที่ไม่ใช่ร้องไห้นี่คือไม่ได้เสียใจนะ หมายถึงดีใจนะ อุ้ยก็คือ skincare มา หมดเลยค่ะทุกคน วันนี้เอาให้ผิวพรรณดีเลย นะ เน้นผิวพรรณดีนะคะ มีมาร์คหน้าอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ มีของต่างๆนานามากไปนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกน้ำหอมกลิ่นน่าจะหอมมาก อะไรเนี่ย เฮ้ยมันคืออะไรอะ คุณผู้ชมนี่คืออะไรอันนี้ใช่ไม่รู้ อ๋อ อันนี้หรือเปล่าฟองน้ำแปะหน้าอะไรพวกเนี้ย แล้วก็มีพวกอะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะอุ้ยไม่รู้เหมือนกัน อันนี้เป็นเหมือนน้ำยาอะไรไม่รู้ว่าหวีแล้วก็พวกแบบฟองน้ำไว้ อะไรอ่ะ นั่นนี่ไม่รู้เหมือนกันนี่ก็พวกปัดก้มปัดแก้มใส่เด็กเฟส แล้วก็มีพวกหวีอุ้ยแล้วเอามาหมดนี้จะเก็บได้ไหมเนี่ยกรรไกรแล้วก็ palette ต่างๆนานานะคะก็คือโอ้ my god เอาตัวนิชามาเลยนะคะแล้วก็จะ ทำสีผมของเรานะคะนี่มันคือสีผมอะ อุ้ยทุกคนในเมือง Toca ไม่ทำสีผมเองได้ด้วย สีน้ำตาลทุกคนนี่ก็มา เฮ้ยล้างหน้าหน่อยมาร์คหน้าด้วย อุ้ยมาร์คหน้านี่คือหน้าดีเลยนะ ทาลิป แล้วก็จะมาย้อมสีผมแบบง่ายมากเลยแค่เทน้ำยาใส่หัวก็คือ ได้ผมใหม่แล้วอุ้ยผมเขียวน่ารักนะ อย่าทาเล็บอย่าทาเล็บ นี่น้ำหอมน้ำหอม นี่น่ารักมาก อุ้ยชอบจังนี่ก็เช็ดหน้าแหละ อุ้ยดีเหมือนกันนะ เปิดมาหน้าก็จะมีพวกหลอดครีมอะไรแบบนี้ต่างๆนะแต่ว่าเราไม่เปิดนะ แต่ที่สำคัญนี่ก็คือมี bath bomb ซึ่งทุกคน bath bomb นี่มันแบบ มีสีหลากสีเราชอบเล่น bath bomb มากมันสนุก มันสนุกแค่นั้นแหละมันก็แค่สนุกแหละแต่ว่า เราชอบกลิ่น ใส่แล้วก็เอาสีเรนโบว์เลยละกัน เว้ย อุ้ย อุ้ย เอาบาสบอมระเบิดสีเขียวสีเขียว อุ้ยอยากแช่ อุ้ย สีน้ำสีน้ำ โอ้ อุ้ยทุกคน บาสบอมสุดเท่ อุ้ย ตกใจนะ อุ้ยตกใจเลยอะ สำหรับคลิปนี้นะคะนิชาขอลาไปก่อนนะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อด้วยนะคะและก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนี้นะกดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ นิชามาคนเดียวไม่ชวนทีก้าเลยนะ มาคนเดียวก็ไม่บอกด้วยที่สำคัญนะที่สวยๆแบบเนี้ยก็ไม่ชวนทีก้าไปด้วย ฮะ เอาน้องตามมาได้ไงเนี่ย ไม่รู้หรอกแค่ตามมามั่วๆแต่เห็นหน้าป้ายร้านเขาบอกว่าเขาจะเปิดร้านใหม่นี่คะพี่ ใช่แล้วพี่กะว่าจะมาซื้อน่ะแต่ตอนนี้เขายังไม่ได้เปิด อุ้ยไม่น่าหลุดบอกทีกาเลยว่าร้านนี้จะเปิดไม่นั้นนะทีกาจะพาให้มาซื้อครีมกันแดดทุกวันแน่เลยพี่ขอโทษนะ ทีการู้นะ <laughs>